อีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีนะครับในการไลฟ์สดยุคใหม่นะครับที่จะสามารถทำให้คุณสร้างเงินจากการไลฟ์สดได้ง่ายๆและเร็วที่สุดนะครับ โดยการที่คุณนั้นหันกลับมาไลฟ์สดให้ความรู้หรือให้คุณค่ากับผู้คนหรือผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของคุณนั่นเองครับ แทนที่คุณจะขายสินค้าเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่การที่คุณกลับมา ให้ความรู้ให้คุณค่าให้ประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของคุณนั้นนะครับ มันจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือและก็ได้รับความไว้วางใจจาก ลูกค้าของคุณมากขึ้นนั่นเองครับ โดยการที่คุณออกมาไลฟ์สดแบบกระชับสั้นๆได้ใจความนะครับ แล้วสามารถที่จะให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของคุณนั้น เอาความรู้ของคุณกลับไปใช้ในชีวิตของเขาได้เลยนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะขายสินค้าหรือขายคอร์สออนไลน์ของคุณนะครับ ในไลฟ์สดของคุณได้เลยเช่นกันนะครับ เพราะพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ในยุคนี้นะครับ มักจะ ดูอะไรที่สั้นๆง่าย ๆนะครับ รวดเร็วได้ใจความนะครับ และชอบดูอะไรแบบย้อนหลังนั่นเองนะครับ เพราะ มันสามารถที่จะให้เขานั้น replay ไปดูในจุดที่สำคัญสำคัญของเขาได้ หรือเขาสามารถ เลื่อนผ่านในจุดที่ไม่ค่อยสำคัญได้เช่นกันครับ มันก็จะทำให้เขานั้นประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับ และสิ่งนี้ครับคือวิธีการที่จะสามารถทำให้คุณนั้นไลฟ์สดในยุคใหม่นะครับ ได้แบบง่ายๆ สบายๆ และได้เงินเร็วที่สุดครับ ผมครูไดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ